คุณวิเชียรบ้านอยู่เมืองกาญ มียายอยู่คนหนึ่ง แกพูดถึงความขยันของยายของแกแล้ว ต้องยอมรับเลยว่าแกขยันจริงๆ ขนาดว่าไม่ได้เดือดร้อนเงินทองเพราะว่าพวกน้าๆทำงานเขาก็ ให้เงินยายทุกเดือนน่ะ แต่ยายก็ยังปลูกผักบ้างปลูกถั่วฝักยาวบ้างเอาไปขาย พอได้เงินมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปซื้อของกินใส่ปากใส่ท้องแต่ประการใด ไม่หรอกแกเอาไปทำบุญที่วัดน่ะนะ แกบอกว่าตายไปจะได้ไปเกิดในสวรรค์ไม่ตกนรก เกิดชาติหน้าจะได้สบายๆเกิดในที่ดีๆ เช่นไปเกิดเป็นลูกหลานของคนรวยๆมีเงินมีทองเยอะจะได้ไม่ลำบาก ชาตินี้ลำบากพอแล้วเกิดชาติหน้าขอสบายมั่งนะแกว่าอย่างนั้น คุณวิเชียรก็พยักหน้าเอออเวลายายพูดเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอย่างที่ยายคิดเลย คือคุณวิเชียรไม่ใช่คนมองการไกลเหมือนยายอะ มองข้ามชาติข้ามภพอะ แต่เป็นคนมองการใกล้มองแค่ชาตินี้ไม่ได้มองถึงชาติหน้าแต่ประการใด ว่าชาตินี้ขอสบายไว้ก่อนแล้วชาติหน้าก็เป็นเรื่องของอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันจะรวยจะจนก็เรื่องของชาติหน้าว่าอย่างนั้น แล้วที่สำคัญนะชาติหน้ามีหรือเปล่านี่แกก็ยังไม่แน่ใจ อ่า สำหรับเรื่องนี้ คุณวิเชียรบอกว่าถ้าพูดออกไป ยายก็หาว่าแกน่ะเป็นคนนอกคอก ก็เลยไม่พูดอะ ไม่พูดให้ใครฟังทั้งนั้นได้แต่นึกอยู่ในใจ ยายทำงานตากแดดทั้งวันเลย นุ่งโจงกระเบน เสื้อแขนยาวตัวเก่าๆหน้าตาแกก็เหี่ยวย่นเกรียมแดดเกรียมลมไปหมด หน้าแล้งปีที่แล้วแกปลูกถั่วเขียว อากาศมันร้อนแสงแดดจ้า แกก็วานคุณวิเชียรไปช่วยแกเก็บถั่ว วันนั้นน่ะทำบุญสงกรานต์ด้วย คุณวิเชียรก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ก็ขัดยายไม่ได้ก็เลยไปช่วยแก ไร่ถั่วนะอยู่หลังหมู่บ้านน่ะร้อนจะตายไป แต่ยายไม่บ่นอะไรเลยสักคำ ส่วนคุณวิเชียรน่ะบ่นแล้วบ่นอีก ยายก็บอกว่าเอ็งเป็นหนุ่มเป็นแน่นนะร้อนอะไรกันคนแก่อย่างยายยังไม่ร้อนเลย ทนเอาหน่อยเถอะวันนี้ลำบากก่อนแล้ววันหน้าจะสบาย คุณวิเชียรก็อยากจะถามยายจังอ่า ยายน่ะเล่าว่าลำบากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนวันเนี้ยถึงขนาดแก่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เห็นยายจะสบายสักที คุณวิเชียรร้อนหนักเข้าก็หลบเข้า ใต้ต้นข่อยเข้าไปอยู่ในร่มไม้ ปล่อยยายทำงานไป มันก็เหมือนกับเป็นคนใจดำใจแคบแต่บอกตรงๆว่างานอย่างนี้คุณวิเชียรไม่ชอบ ยาย ผมจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวก่อนสิ ช่วยยายอีกหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ไหวแล้วยาย ร้อนจะตายไปช่วยอีกหน่อยเถอะเก็บอีกกระบุงเดียว ยายจะให้คุณวิเชียรแข็งใจเก็บนี่แม่อัดอั้นตันใจจริงๆไม่อยากขัดยายก็แข็งใจก้มหน้าก้มตาเก็บถั่วให้ได้อีกกระบุงหนึ่งกลางแดดนั่นแหละ ระหว่างนั้นยายก็พูดเตือนต่างๆนานา ให้คุณวิเชียรคิดถึงวันข้างหน้าคิดถึงอนาคตคิดถึงชาติหน้า คุณวิเชียรก็ทั้งร้อนทั้งหงุดหงิดก็เลยบอกยายไปว่าผมไม่คิดถึงชาติหน้าชาติไหนหรอกผมคิดแต่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นแหละ ยายถึงก็นิ่งเงียบไปเลย คุณวิเชียรก็นึกเสียใจที่พูดไปอย่างนั้น อยากจะขอโทษยายเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทำ พอเก็บถั่วเขียวได้เต็มกระบุง คุณวิเชียรก็หาบกลับบ้านเลยส่วนที่เหลือก็คงไม่เหลือบากกว่าแรงของยายเอาไว้ให้ยายเอาไปเองเถอะ พอกลับไปถึงบ้านก็รีบอาบน้ำพอดีเพื่อนมาชวนไปเที่ยวสงกรานต์ไปสิจะอยู่ทำไมละบ้านไปเลย ไปเล่นสาดน้ำกันสนุกมากกว่าจะกลับบ้านก็ค่ำแล้ว แล้วที่ทำให้ตกใจก็คือที่บ้านเนี่ยคนเยอะ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเปิดไฟสว่างทั้งบ้านเลย ก็ไปเจอหน้าแม่ แม่ก็เล่นงานคุณวิเชียรทันทีหาว่าไม่ดูแลยาย เสร็จแล้วก็ร้องไห้แม่ร้องไห้ คุณวิเชียรก็ถามแม่ว่ายายไม่สบายเหรือแม่แม่ส่ายหน้าบอกยายตายแล้ว คุณวิเชียรตกใจมากแล้วก็ได้รู้ว่ายายเป็นลมตายที่ไร่ถั่ว แกเสียใจร้องไห้ไม่ว่าใครก็รุมบ่นด่าว่าคุณวิเชียรทั้งนั้นที่ทิ้งยายหนีเข้าบ้านก่อน ศพยายเผาไปแล้ว แกนอนไม่หลับเลยทีนี้คิดถึงแต่ว่าตัวเองผิดที่ทอดทิ้งยายไว้ในไร่ถั่ว กลางแสงแดดร้อนตามลำพัง จนกระทั่งแดดเผายายเป็นลมตาย คืนที่เจ็ดหลังจากที่ยายตาย ยายก็มาหาคุณวิเชียรได้เห็นตัว ตอนนั้นคุณวิเชียรยังไม่หลับ ยายยืนอยู่ข้างเสาเรือนแล้วก็พูดกันบอกว่า ชาติหน้านะมีจริงนะ อย่านึกว่าไม่มีเชียรเอ้ย ต้องทำบุญเอาไว้เยอะๆนะจะได้ไม่ลำบาก ต้องขยันทำงานให้มากๆด้วยจะได้สบายในวันหน้า คุณวิเชียรไม่กลัวยายยายไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นไม่มีภาพอะไรน่ากลัวน่าเกลียดให้เห็น ยายขอให้คุณวิเชียรรับปากว่า จะทำตามที่ยายบอกคุณวิเชียรก็รับปากกับยายเสร็จแล้วยายก็หายไป แต่ปรากฏว่าคุณวิเชียรไม่ได้ทำอย่างที่รับปากอะไรไว้กับยายเลย เออเวรกรรมนะโอ้คุณวิเชียร อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆเป็นเรื่องเล่าชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่งที่คุณวิเชียรเล่าให้ฟังนะครับ มาถึงอีกยายหนึ่งอ่ะทีนี้ไม่ใช่ยายของคุณวิเชียรเป็นยายของคุณบุญชู ยายเกลียดนกกระจอกเออ ยายคนนี้ก็ตายเหมือนกัน ไม่ได้มีทีท่าว่าจะตายอ่ะกลางวันยังดีๆอยู่เลยพอตกกลางคืนยายก็จากไปไม่อยากเชื่อเลย ที่สำคัญก็คือยายมีเรื่องฝังใจตายแล้วก็ยังห่วงกังวลเนี่ยนะ วันนั้นนะคุณบุญชูตื่นแต่เช้าตรู่เลยรุ่งสางนกกระว่าวมันร้องกระเว้ากระเว้าอ่าไก่ขันแล้ว แสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า ยุงยังหากินเลือดอยู่เลยตอมหน้าตอมหูตอมตัวแขนขา ตอนนั้นลมก็พัดมายอดไผ่สูงนี่เอ็นไหวไปหมด นกเค้าแมวมันก็ร้องเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะบินกลับบ้านมัน อ่าบ้านมันอยู่ในดงต้นคางใหญ่ฝั่งขนนหมดเวลาหากินของพวกมันแล้วนี่สว่างแล้วนี่ คุณบุญชูเคยเห็นนกเค้าแมวสองตัวบนยอดหลังคาหน้าจั่วตอนที่ฟ้าสาง มันเริ่มสว่างแล้ว ดูมันมันเฝ้ารออะไรสักอย่างไม่ยอมกลับไปนอนยังที่ของมัน ตอนบ่ายๆ แสงแดดร้อนใต้แนวต้นไม้มีเงาร่มลมพัดผ่านเย็นสบายลมพัดเย็นก็จริงแต่เหงื่อก็ชุ่มยิ่งออกแรงทำงานเหงื่อก็ยิ่งซึมออกมา คุณบุญชูจำได้ว่า แกกลับมาบ้านมาเยี่ยมยายเยี่ยมพ่อแม่ นานๆมาเห็นบรรยากาศบ้านนอกแบบนี้ ใจนะชอบบ้านนอกแต่ว่าที่ต้องจากไปก็เพราะไปทำงาน วันนั้นแกก็ถามยายบอก ยาย นกกระจอกหายไปไหนหมดนะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะมันเคยร้องกันซัดตามชายคาขี้เต็มไปหมด มันหายไปนานหรือยังอะยายก็ช่วงที่ไข้หวัดนกระบาดนั่นแหละ โอ้สงสัยจะตายหมดก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นซากมันอยู่ที่ไหนนี่ อย่างนี้ยายก็สบายหูหน่อยอะสิเออสบายหน่อย ไม่อย่างนั้นมันจอกแจกไปหมด แล้วที่น่าโมโหก็คือขี้มันน่ะนะมันเลอะเทอะเต็มกระดานตรงระเบียงน่ะ เช็ดถูกันไม่ไหวเลยรำคาญรำคาญ เออ พักนั้นเอาไม้ฟาดให้มันหนีมันบินไปเดี๋ยวมันก็มาอีกแล้ว ไล่ไม่ไหว เอ็งมาคราวก่อนให้เอาปี๊บมาแขวนทำไม้ผูกห้อยล่ามเชือกชักให้มันดัง แบบที่ไล่หมากินข้าวโพดสมัยก่อนเองจำได้หรือเปล่าอ่ะ เออจำได้ก็ผมทำให้ยายเองอ่ะ แล้วได้ผลหรือเปล่าล่ะยายที่แรกมันก็หนีหรอกแต่ทีหลังมันไม่ค่อยกลัวแล้ว กระตุกเชือกจนปวดแขน ไล่เฮ้วเฮ้วเฮ้วจนเสียงแหบเสียงแห้งมันก็ไม่ไป พอไข้หวัดนกมานี่มันหายไปเองเลย คงจะตายหมดแล้วล่ะยาย จะเป็นจะตายก็ช่างแต่อย่ากลับมาอีกก็แล้วกัน เบื่อเหลือเกินไม่อยากให้มันกลับมาอีกแล้วไม่เอา เอาแต่เงินนะยาย เออ เอาเงินเอาทองมาให้จะไม่ว่าเลย ขี้มาแล้วเป็นทองนี่กูจะเลี้ยงให้เต็มบ้านเลย <laughs> ยายหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ปรากฏว่าคืนนั้นพอตกดึกยายหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก จู่ๆก็ขาดใจตายยังไม่ทันที่พ่อกับแม่จะหารถพาไปโรงพยาบาล ยายไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน หมอบอกว่ายายหัวใจล้มเหลวคนส่วนใหญ่ก็พูดกันว่ายายตายสบายไม่เจ็บปวดอะไรตายอย่างเงี้ยดีไม่ทรมานเลย ยายตายแล้ว คุณบุญชูก็โกนหัวบวชหน้าไฟให้ยาย คืนนั้นอยู่ที่วัดหมาวัดมันหอนกันอย่างโหยหวนชวนวังเวง คุณบุญชูนั้นนอนไม่หลับคิดถึงยายมากเพราะว่าสนิทสนมกับยายนอนกับยายมาตั้งแต่เด็กได้ฟังนิทาน ฟังเรื่องราวต่างๆที่มันแปลกๆก็จากปากของยายนะ ยายเป็นนักเล่าที่เก่งมากเล่าให้ฟังแต่ละเรื่องเนี่ยมองเห็นภาพทั้งนั้นเลยแลดูเป็นจริงเป็นจังไปหมด คุณบุญชูนอนมองไปที่หน้าต่างหมาวัดก็ส่งเสียงเห่าหอน เสียงมันเย็นเยือกชวนขนลุก เสร็จแล้วแกก็ได้ยินเสียงเดินแกรกแกรกอยู่ข้างกุฏิ ลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาทางหน้าต่าง คุณบุญชูก็สะดุ้งแล้วก็มองไป เห็นใบหน้ายายมาลอยอยู่ที่นั่น คุณบุญชูจะร้องนะแต่ร้องไม่ออก ไล่นกกระจอกไปให้หมดนะอย่าให้มันมาขี้เลอะเทอะบ้านเรา เสร็จแล้วใบหน้ายายก็หายวับไป คุณบุญชูก็เหมือนที่เพิ่งตื่นจากภวังค์หนาวสั่นนะนอนไม่หลับตลอดคืน พอเช้า อ่า ออกมาจากวัดมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่ายายคงจะเป็นห่วงเรื่องนกกระจอก ยายไม่ชอบมันเอามากๆเลยเกลียดที่มันขี้เลอะเทอะ เต็มบ้านหมด แล้วก็ร้องหนวกหูเหลือเกินร้องทั้งวันยายรำคาญมันมาก สามเดือนผ่านไปแม่โทรศัพท์เล่าให้คุณบุญชูฟังว่านกกระจอกกลับมาอยู่ที่บ้านเต็มไปหมดไม่รู้มาจากไหนเออ เหมือนกับยายจะรู้ว่าพวกมันจะกลับมา ยายสั่งคุณบุญชูล่วงหน้าก่อนแล้ว คุณบุญชูก็ฝากให้แม่ไล่พวกมันไปด้วยบอกยายไม่ชอบ ดวงวิญญาณของยายจะไม่สงบสุขนะถ้าไม่จัดการกับนกกระจอกพวกนี้เสีย ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆเรื่องเล่าชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่งครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดครับพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดในการสร้างแผ่นบันทึกเสียงเรื่องกฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายตามวัดวาอารามสถานีวิทยุท้องถิ่นโรงเรียนหอกระจายข่าว และถวายภิกษุสามเณรที่สนใจทั่วประเทศครับติดต่อร่วมบุญกับอาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับ